ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับ สถานที่เขาโชว์นะครับโชว์แล้วก็ขาย ต้นสตรอเบอรี่จะมี ที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับวันนี้วันที่ 21 มีนา67นะครับเขาก็จะมี อะไรมีไร่มีฟาร์มต่างๆทางวังน้ำเขียวมากมายนะครับตั้งแต่ วันนี้ ก็ปลายฤดูที่จะเก็บสตรอเบอรี่นะครับ เดินมาเรื่อยครับอันนี้ก็วิธีการก็ว่า นี่ขายต้นถุงละ150แต่เมื่อกี้ผมก็ถามก็ว่า จะเก็บไว้ไหมก็บอกไม่เก็บเอาไว้ เพราะว่าปล่อยมันตายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ผมถามว่าเลี้ยงไว้ได้ไหมบอกได้แต่ว่าแต่ทางเจ้านี้ที่ฟาร์มอะไรวังน้ำเขียว ฟาร์มอะไรกันเขาก็จะปล่อยให้มันตายเลย นะอีกตอนนี้ก็ติดโชว์เนาะแล้วก็มีขายของหน้าร้านดูหน้าร้านนี่ครับ ทางเข้าไทยสามัคคี ครับอันนี้ก่อนจะถึงทางแยก อะไรนะ <laughs> แยกไอ้เขาแผงม้านะครับแต่ทำทีตอนนี้ก็มาดู ร่องรอย ว่าเขาจะทำอะไรต่อเขาจะปล่อยให้มันตายแต่ตอนนี้รดน้ำให้เพื่อใครมาเดินมาชมมาเที่ยวนะครับ ก็ ผมมาดูร่องรอยหลังจากที่เขา เลิกโชว์เนาะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาหรอกมีแต่ผมอยากจะมาดูว่า ความรู้ว่าถ้าเกิดหลังที่โชว์ปุ๊บหลังเลิกให้ผลผลิตนะครับ นี่สตรอเบอรี่ก็จะ ก็คงไม่ฉีดยาก็คงไม่ให้ปุ๋ยแล้วเนาะแต่ก็ยังรดน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวสว่าง ถามว่าใหญ่ไหม ใหญ่นะครับใหญ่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 โอ้ย ถามว่า พื้นที่มากนะครับ ครับอันนี้ก็อยู่วังน้ำเขียวนะครับ ตากล้องสะดุดล้มเลย <laughs> โอเคครับก็มาหาความรู้ว่าเพิ่มเติมเขาจะไปทำอะไรต่อความหมายคือเขาจะเอาทิ้งให้มันตายแล้วก็เขาจะเอามาใหม่เมื่อ ปลายหนาวประมาณตุลาพฤศจิกาเขาเอามาจาก อำเภอสะเมิงจังหวัด เชียงใหม่ ผมเพิ่งรู้นะครับครับก็มาเรียนรู้ประสบการณ์ครับโอเคครับสวัสดีพี่ตั้งใจครับวันนี้อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวครับ สวัสดีครับ